สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันพุธที่ห้านะฮะเดือนพฤศจิกายนนะครับเพื่อนๆครับวันนี้มีฤกษ์งามยามดีนะฮะในเรื่องของ การงานนะครับเผื่อเพื่อนๆจะมีไอเดียอยากทำอะไรที่เกี่ยวกับการงานฮะเซ็นเอกสารสำคัญติดต่องานสมัครงานตามงานเคลียร์งานรับงานแจกจ่ายงานประชุมหรือแม้แต่ช่วงนี้นะฮะใครที่ จะออกคอนเทนต์ต่างๆนะฮะแล้วแต่ว่าเราจะทำอะไรเป็นพิเศษนะฮะเกี่ยวกับภารกิจจริงๆเขาว่างานไม่ใช่ว่างานประจำอย่างเดียวนะครับบางทีมันเป็นงานพิเศษด้วย หรือเป็นหน้าภาระหน้าที่ความรับผิดชอบที่เราต้องรับผิดชอบด้วย เราสามารถทำอะไรบางทีมันไม่ต้องแบบเป็นเรื่องยิ่งใหญ่นะฮะ บางตำรานะฮะเขาบอกว่าช่วงฤกษ์ดีๆเกี่ยวกับงานคือเปิดบริษัท หรือจะทำการค้านะครับหรือคุยเจรจาต่อรองกับหุ้นส่วน ซึ่งผมเชื่อว่าเพื่อนๆบางคนนะครับหรือหลายคนเนี่ยนะ เราอาจจะไม่ได้มีโมเมนต์แบบนี้ทุกๆวันหรือบ่อยๆนะฮะจะทุกเดือนหรือบางทีเป็นปีหรือหลายปีบางทีไม่มีก็มีนะฮะ ฉะนั้นทำอะไรที่เป็นเรื่องดีๆฮะมันก็บางทีเราจะเอาปัญหามาแก้ดีกว่าเออก็ได้ ค้าขายจะตั้งราคาพิเศษสักหน่อยนะวันนี้จัดโปรเล็กๆนะก็ได้ หรือในช่วงนี้ครับอยากจะคุยเรื่องสำคัญกับผู้ใหญ่หัวหน้าผู้บัญชาลูกพี่รุ่นพี่ ในเรื่องงานเรื่องอะไรที่เออถ้ามัน สำเร็จมันก็ดีเนาะเออเห็นไหมมันไม่ใช่จำเป็นว่าต้องเป็นเรื่องแบบใหญ่โตเนาะ โลกเรามันไม่ได้มีหรือว่ามนุษย์เราชีวิตเราบางทีมันไม่ได้มีเรื่องใหญ่ๆสำคัญอะไรทุกๆวันนะฮะฉะนั้นวันนี้เป็นวันที่ ทำภารกิจเรื่องงานจะเล็กจะน้อยจะใหญ่นะฮะก็ได้นะฮะเพื่อนๆครับ ยื่นเอกสารยื่นหนังสือนะฮะทำเอกสารเซ็นปกตินะฮะอะไรก็ตามก็ทำได้ดีทำได้สำเร็จนะครับ แล้วต่อมาคือเรื่องของการเงินนะฮะเพื่อนๆบางคนจะเปิดบัญชีก็ได้นะฮะ บางตำราบอกว่าเออวันนี้ถ้าฤกษ์เกี่ยวข้องเงินทองเช่นเปิดบัญชีใหม่ แน่นอนเหมือนเดิมนะครับใครมันจะเปิดบัญชีได้ทุกวันนะฮะฉะนั้นวันนี้บางทีเราอาจจะ ซื้อของที่เราอยากได้ก็ได้นะฮะ อยากซื้อเสื้อสักตัวครับเดินห้างเดินตลาดนัดหรือจะช็อป ทางออนไลน์นะฮะเอออาจจะได้ของที่แบบดีขึ้นนะหรือของที่คุ้มค่าคุ้มราคานะฮะ ไปเจอเขากำลัง flash sale พอดีคือแล้วแต่นะฮะฉะนั้นบางทีเราเกี่ยวข้องกับเรื่องของการใช้เงินคุ้มค่าก็ได้ในเรื่องของการเงินนะฮะ หรือบางที จะไปติดต่อเจรจาเรื่องสำคัญสำคัญ อะไรที่เกี่ยวกับผลประโยชน์ต่างๆนะฮะก็มีโอกาสสำเร็จนะฮะบางทีจะไป ยืมเงินนะฮะแต่อันนี้มันก็ต้องมีเครดิตส่วนตัวนะ ไม่ใช่แบบโอ้โหเครดิตแบบเป็นศูนย์แล้วนะฮะแล้วไปเจอคนที่เขาก็ช็อตด้วยนะฮะมันจะให้สำเร็จเนี่ยมันก็ เปอร์เซ็นต์ตามความเป็นจริงมันยากถูกไหม มันก็ต้องเอื้อในโอกาสที่เราทำหรือต้องคุยกับใคร มันต้องมีความพร้อมในระดับหนึ่งนะฮะแล้วได้เรื่องดีๆมันก็ช่วยเสริมถูกไหมครับ ฉะนั้นเกี่ยวข้องเงินทองก็ใช้ ในเรื่องต่างๆของวันนี้ได้นะจะเก็บจะถอนจะฝากจะจะทำจะซื้อพันธบัตรจะลงทุนอะไรเล็กๆน้อยๆก็ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวมีเรื่องอีกนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตพูดถึงเลขและสีมงคลก่อน ลืมวันก่อนก็ลืมอย่างเนี่ยฮะ เลขมงคลละหรือสีมงคลละนะฮะแล้วก็ ลืมไอ้สีที่หรือว่าเลขที่ไม่ถูกโฉลกก็มีอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็มีลืมบ้าง โอเคนะฮะ เลขที่ถูกโฉลกครับในช่วงวันนี้นะฮะ ก็มีดังนี้ครับเลขแรกครับคือเลขห้านะฮะ เลขต่อมาคือเลขสองนะครับ เลขต่อมาคือเลขหกนะครับแล้วก็เลขสุดท้ายนะฮะคือเลขศูนย์นะครับส่วนเลขที่ เลี่ยงๆหรือมักไม่ค่อยใช้นะฮะคือเลขสามนะฮะ แล้วก็สีที่ถูกโฉลกครับสีแรกนะฮะที่ใช้ดีพิเศษคือสีส้มนะฮะ สีต่อมาครับคือสี ฟ้านะฮะสีต่อมาครับคือสีขาวนะฮะ สีสุดท้ายนะฮะคือสีม่วงครับสีที่เลี่ยงวันนี้คือสีชมพูนะฮะ แต่เพื่อนๆครับ สีเนี่ยเป็นคนนึกถึงแต่เสื้อผ้าถูกไหมฮะ และเสื้อผ้าเพื่อนๆในช่วงนี้เพื่อนๆจะสีแป๊ดเลยนะครับ มันก็กระไรอยู่นะฮะมันก็ต้องถูกกาลเทศะนะครับของช่วงเวลานั้นๆนะฮะหรือว่าอย่างที่บอกฮะบางทีแบบบริษัทเรา ไม่ได้ใช้สีนี้นะฮะ เราจะไปใช้สีอื่นก็ไม่ได้ถูกไหมฮะอ่า บางทีบริษัทเราไม่ได้ใช้สีนี้แต่มันถูกโฉลกเราอันนี้ มันก็เป็นผลของการใช้สีมงคลแต่ดวงซวยก็มี เพราะถูกหัวหน้าในงานถูกไหมฮะฉะนั้นมันต้องถูกกาลเทศะด้วยนะ โอเคนะฮะหรือถูกสถานที่ ถูกวันถูกเวลาก่อนนะแล้วใช้สีไปเสริมดูไหมฮะนี่แล้วมันจะถือเกิดประโยชน์ที่สุดนะฮะ อย่าไปฝืน อารมณ์ฝืนสังคมนะฮะมันเหนื่อยนะฮะต่อมาฮะเรื่องของ ทิศทางนะฮะซ้ายขวาวันนี้เลือกทางฝั่งซ้ายนะครับ แล้วต้องเลือกบนล่างนะฮะวันนี้เลือกบนนะฮะถ้าต้องเลือกบนล่างนะเออเลือกบนนะครับ โอเคนะครับมาดูเรื่องต่อนะฮะเรื่องของ งานนะฮะเรื่องของเงินนะฮะเรื่องของบ้านครับเพื่อนๆครับ วันนี้เผื่อว่าใครที่จะ เปลี่ยนแปลงนะฮะ จัดฮวงจุ้ยใหม่ ก็ได้นะฮะจัดตู้โต๊ะเตียง ไปดูบ้านไปหาบ้าน หรือจะย้ายบ้าน หรือจะเช่าบ้านนะฮะแล้วแต่ว่าที่อยู่อาศัยหรือบางทีจะดูเรื่องของที่ทาง ก็ได้นะครับเรื่องนี้ผมอ่านข่าวบ้านนะฮะเขา เหลือเป็นล้านล้านหลังเลยนะเออเป็นล้านกว่ายูนิตนะฮะทั้งบ้านเก่าบ้านใหม่นะฮะ กลายเป็นว่า ตลาดบ้านนะทั้งมือหนึ่งมือสองเลยโอ้โหเหลือกันเยอะมากนะ แต่ก็อีกนั่นแหละนะฮะถึงเยอะมันก็กระไรอยู่เพราะว่าเงินมันก็ไม่ค่อยมีกันนะฮะ กลายเป็นว่าราคาบ้านสูงนะคุณพูดว่าไหมผมว่าราคาที่ราคาทางนะในช่วง สิบถึงยี่สิบ ปีผ่านมามันสูงปี๊ดเลยนะฮะ แล้วก็ยังพอจดจำได้นะฮะเพื่อเราเคยทำงานสายเรื่องของ ที่ทางที่ดินก่อสร้างมาบ้างนะฮะแล้วก็ยังพอตามๆเรื่องราคาที่ทางบางอย่างอยู่นะ อันนี้ก็บอกได้เลยว่าราคาโอ้โหมันแบบ มันสวนทางกับ รายได้ของคนนะฮะ จำได้นะฮะยี่สิบปีที่แล้วกับยี่สิบปีมานี้นะฮะแต่อาชีพนะครับเงินเดือนขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ แต่ราคาที่ราคา บ้านนะฮะโอ้โหขึ้นแบบ ไม่รู้กี่เท่าอะนะฮะในหลายๆแห่งนะ มันกลายเป็นโอ้โหใครซื้อที่ซื้อบ้านในช่วงนี้เพื่อนๆว่าไหม บางทีมันเป็นหนี้ทั้งชาติเลยนะฮะไม่ใช่หนี้แบบสามสิบปีนะฮะ ซื้อตอนอายุสามสิบผ่อนหมดตอนเกษียณนะฮะมันกลายเป็นทุกอย่าง ในแต่ละเดือนมันต้อง กระเบียดเกษียณถึงสามสิบปีโอ้โหเหนื่อยนะ ฉะนั้นผมว่า บางทีมันก็ต้องมีมาตรการอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของที่อยู่อาศัยนะฮะมันสมเหตุสมผลนะอย่าว่าไปนะฮะจริงๆมันก็ พูดอย่างเงี้ยมาหลายปีแล้ว แต่ละปีก็ราคาก็ปี๊ดขึ้นนะฮะ โอเคครับมาดูต่อนะฮะ เรื่องของบ้านนะฮะจะเคลียร์บ้าน ตกแต่งต่อเติมบ้าน เคลียร์บ้านซื้อของเข้าบ้านจัดฮวงจุ้ยใหม่ เคลียร์โต๊ะทำงานห้องนอนเปลี่ยนผ้าปูที่นอนเปลี่ยนปลอกหมอนนะฮะก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็รถนะครับเพื่อนๆครับใครที่ทำกิจกรรมอะไรเกี่ยวข้องกับรถนะฮะเออจะ ซื้อขายแลกเปลี่ยน ซ่อม ล้างนะฮะมันเกี่ยวกับรถนะฮะบางคนอยากทำอะไรเป็นมงคลบ้าง แต่จะไปซื้อขายอะไรทุกๆวันก็กระไรอยู่นะฮะก็ล้างรถก็ได้นะฮะแต่ล้างรถช่วงนี้ก็สังเกตดีๆฝนมันจะตกหน่อยก็ safe safe ใน เรื่องของการใช้น้ำหน่อยนะฮะอืม น้ำก็แปลกนะเออว่าไปนะฮะ ช่วงหน้าฝนเนี่ยโอ้น้ำท่วมกันนะฮะวันก่อนกทมนี่แบบ น่ากลัวเลยนะครับขึ้นไวมากนะฮะแต่มันก็ลงตาม step เขานะแล้วก็หลายๆแห่งนะฮะน้ำเตือนเรื่องน้ำกันนะฮะสัปดาห์นี้แล้วก็ เรื่องของ น้ำท่วมไวนะฮะน้ำท่วมน้ำขังอะไรก็ว่าไปนะฮะแต่เดือนหน้าแล้งนะฮะเราขาดน้ำอีกแล้วนะ อันนี้ก็จำได้มา ยี่สิบถึงสิบ ปีนะทุกๆปีมีข่าวนะฮะบางทีเอ๊ะทำไมมัน โยกน้ำให้มันเกลี่ยๆเฉลี่ยกันเนาะมันเยอะกระไรอยู่เหมือนกันนะ หลายๆอย่างมันเป็นข่าวเดิมๆกันนะฮะ ช่วงหน้าแล้งก็ข่าวคล้ายๆกันหมดนะฮะในหลายๆสิบปีที่ผ่านมาหรือหน้าหนาวไอ้หน้าฝนนะฮะ ข่าวเรื่องน้ำอะไรเงี้ยก็คล้ายๆกันนะ ก็โอเคนะฮะก็ว่ากันไปนะ เราก็มีความอดทนก็สูงนะฮะ แล้วก็เรื่องของ อ่างานความรักนะครับเออวันนี้ช่วงนี้ฮะ ปัญหาความรักต่างๆหรือว่าจะต้อง คุยเรื่องความรักเด่นนะฮะใครที่โสดแล้วชอบใครช่วงนี้คุยนะฮะหรือว่ามีการสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องได้นะฮะส่วนคนที่ไม่คุยแฟนแล้วช่วงนี้จะ มีโอกาสทำกิจกรรมทำอะไรด้วยกันเกี่ยวกับเรื่องความรักเด่นมากๆนะฮะเพื่อนๆช่วงนี้ดาวความรักเด่นนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับเรื่องของ คลิปนะฮะคลิปแนะนำก็จะมีแต่ละวันนะฮะ วันนี้เรื่องทักทายยามเช้านะครับอันนี้ก็เรื่องน่าสนใจคือ ลงไปนะฮะเมื่อเช้าวันที่สามนะฮะ คือเรื่องสิ่งที่มักจะจากเราไปในช่วงชีวิตที่เปลี่ยนผ่านนะฮะบางทีดวงชะตาในช่วงรอยตัดของดาวดาวใหญ่ย้ายดาวใหญ่โคจรเล็งดาวใหญ่เล็งกันเอง ดาวใหญ่สัมพันธ์กับดวงชะตาของเรานะฮะมันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่าน ฉะนั้นมันมันจะมีเรื่องอะไร ที่เกิดขึ้นนะฮะในเรื่องของการเปลี่ยนผ่านบ้างนะฮะแต่คลิปนี้มันจะเน้นเรื่องของการเปลี่ยนหรือสิ่งที่จะหายจะแยกจะจากหรือว่าจะสูญเสียนะฮะข้าวของเครื่องใช้บางทีเปลี่ยนงาน บางทีเปลี่ยนเรื่องของที่อยู่อาศัยบางทีเปลี่ยนเรื่องของการหาช่องทางการเงินนะฮะบางคนก็เปลี่ยนคือ รายได้เก่าไปรายได้ใหม่ก้อนใหญ่เข้ามาก็มีนะฮะไม่ใช่ต้องมาสูญเสียอย่างเดียวนะฮะแต่ว่า ช่วงนี้เราเห็นว่าเออปีนี้นะฮะดาวใหญ่ๆย้ายและปีหน้าก็มีการขยับอีกนะฮะผมบอกแล้วครับวงรอบสามปีจากนี้ไปคือปีนี้นะครับปีหกเก้า เจ็ดศูนย์จริงๆมันดาวมันลามไปถึงช่วงกลางปีเจ็ดหนึ่งนะฮะฉะนั้น ช่วงผมเรียกว่า สามถึงสี่ ปีนี้ดีกว่านะฮะมันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครั้งสำคัญของชีวิตของหลายๆคนนะฮะ อันนี้ก็ลองไปฟังดูว่ามีเรื่องอะไรบ้างที่มันเปลี่ยนผ่านนะครับขอบคุณ Super Thanks ครับขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาเจอกันนะฮะขอบคุณเพื่อนที่ เข้ามาทั้งคอมเมนต์หรือไม่คอมเมนต์นะครับเอาตามสะดวกของเพื่อนทุกท่านนะ แล้วขอบคุณ เพื่อนๆที่เข้ามานะครับในเรื่องของการเป็น member นะครับเป็นสมาชิกนะฮะ ก็ อยู่กันนานๆนะเดี๋ยวมีคลิป ช่วงปีใหม่นะฮะทยอยทยอยลงบ้างนะฮะโอเคครับดูดวงสองราศีฮะ ราศีเมษครับราศีพฤษภครับแล้วก็ราศีเมถุนฮะราศีเมษนะครับ วันนี้ครับ ชาวราศีเมษครับก็อย่างที่บอกเมื่อวานนี้นะฮะเป็นอีกวันหนึ่งที่ ภารกิจที่ทำนะฮะมีความคืบหน้าความก้าวหน้าดีเผื่อเพื่อนๆมี ไอเดียนะหรือมีความคิดนะฮะอยากทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษนะฮะก็สามารถหยิบจับขยับขยาย ทำในช่วงวันนี้นะฮะจะหาข้อมูลจะหาบทสรุปจะแก้ปัญหาจะเจรจา จะเคลียร์งานหรือว่าจะคิดงานใหม่ๆนะครับบางทีเพื่อนๆช่วงนี้ดาววาจาเด่นด้วยนะ เผื่อจะพูดคุยเรื่องสำคัญอะไรกับใคร ให้ได้รับผลตอบรับที่น่าพอใจก็สามารถทำได้ หรือแม้แต่จะทำเอกสารทำหนังสือทำสัญญาหรือบางทีทำนิติกรรมทำธุรกรรมต่างๆ ก็สามารถทำและทำได้ดีนะฮะ เพื่อนๆครับในช่วงนี้นะฮะมุมดาวการเงินนะฮะผมก็เน้นย้ำเสมอว่าช่วงนี้ค่าใช้จ่ายต่างๆมันเป็น ค่าใช้จ่ายฉับพลันเยอะนะฮะฉะนั้นช่วงนี้ต้องเตือนนิดหนึ่งว่า บางทีไอ้ค่าต่างๆทั่วไปเนี่ยเราใช้ตามปกติมีอยู่แล้วนะฮะกินอยู่หลับนอนทั่วไปแล้วก็ วันนี้อาจจะเจอของที่ต้องซื้อด่วนนะฮะของต้องใช้ด่วนนะฮะเพื่อนๆเตรียมความพร้อมในส่วนนี้ด้วย อาจจะมีเรื่องของคนกู้ยืมหรือวานให้ไปช่วย วานให้ไปแก้วานให้ไปอ่า ง่ายๆคืออะไรที่เกี่ยวกับเงินของเรานะฮะฉะนั้นต้องปกป้อง ทรัพย์สินเงินทองเราช่วงนี้เป็นพิเศษหน่อยนะฮะเพราะว่าค่าใช้จ่ายจุกจิกมันเข้ามาด้วย ส่วนเรื่องของใครค้าขายนะครับวันนี้กลับขายดีนะฮะ มีโอกาสทำกำไรนะครับเพื่อนๆครับสัปดาห์นี้เลยนะไม่ใช่แค่วันนี้วันเดียวนะครับ มันมีโอกาสทำกำไรพิเศษได้หรือว่ามีโอกาสที่จะได้ซื้อ ได้หาได้ใช้หรือมีลูกค้าเก่าๆกลับมา เรียกว่าข่าวดีๆเรื่องของการค้าขายช่วงนี้น่าสนใจนะครับ ทำการค้ามีไอเดียในการจัดโปรโมชั่นทำกระตุ้นยอดขายกระตุ้นการตลาดจะ คิดในช่วงนี้ก็ได้หรือคิดแล้วทำเลยก็ได้นะฮะ ต่อมาครับเรื่องของความรักนะฮะคนที่โสดครับ ช่วงนี้เผื่อว่าเพื่อน รู้สึกดีรู้สึกพึงพอใจใครนะฮะคุยชอบ คุยสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องได้นะฮะส่วนคนที่ไม่คุยแฟนแล้วดาวความรักช่วงนี้เด่นนะฮะ มีมีเรื่องอะไรต้องคุยต้องเคลียร์ต้องแก้หรือปรึกษาหรือ ช่วงนี้เด่นนะฮะเรียกว่าพอจะพึ่งพา พอจะขอความไอเดียขอความคิดเห็น หรือให้แนะนำเรื่องสำคัญอะไรก็ตามนะฮะช่วงนี้ดวงทั้งโสดและไม่โสดความรักดีนะ ก็โอเคครับยังพึ่งพาอาศัยนะฮะวันนี้ได้ถ้ามีเรื่องอะไรไม่สบายใจมันเรื่องปกตินะฮะ ลิ้นกับฟันนะครับยังไงมันก็มีด้านบ้างตามปกติแต่ไม่มีอะไรที่น่ากังวลนะฮะสุขภาพร่างกายระวัง ปวดหัวแล้วน่าเจ็บคอในเวลาสวครับกรดไหลย้อนนะฮะแล้วก็การปวดหลังคอบ่าไหล่ เสน่ห์เสื้อผ้าครับเน้นทูโทนสองสีฮะโงให้เด่นใบหน้าเน้นความสะอาดสว่างสบายตาร่างกายกลิ่นหอมเพื่อนๆครับ ใครที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้ ระมัดระวังเขาป่วยแค่ไม่สบายเล็กน้อยนะฮะพยายามดูแลใกล้ชิดนิดหนึ่งนะครับโอเคครับยิ้มแย้มแจ่มใสเยอะๆเลยนะช่วงนี้รู้สึกว่า มันมีเรื่องตึงๆหลายเรื่องนะฮะช่วงนี้ต้องใช้รอยยิ้มมา ทำให้ใจมันดีขึ้นนะฮะต่อมาครับชาวราศีพฤษภนะฮะกิจกรรมภารกิจงานเด่นครับ เคลียร์แก้ปัญหาเรื่องสำคัญสำเร็จใครที่มีเรื่องกังวลหรือไม่สบายใจหรือมีเรื่องทุกข์ร้อนมีอะไรที่อึดอัดใจ สามารถจะเคลียร์จัดการเรื่องสำคัญสำคัญได้นะฮะบางทีเราอาจจะ จำเป็นนะฮะต้องหาคนช่วยเหลือก็ต้องพูดนะครับบางครั้งเราอาจจะ มีเรื่องที่ไม่สบายใจบางอย่างนะฮะก็ต้องพูดต้องคุยนะครับผมเลยเน้นย้ำว่าช่วงนี้เป็นช่วงของ การแก้ปัญหา ช่วงนี้เป็นช่วงของบางทีปัญหามาหาเราเองนะฮะ ตัวเราเหมือนแม่เหล็ก แล้วมันช่วงนี้มันจะเป็นช่วงการดึงดูดปัญหาของตัวเรารอบด้านหรือว่าของคนอื่นรอบด้าน เข้ามาให้ทำนะฮะฉะนั้นเราก็ดูว่าโอเคงานวันนี้อาจจะ เดินหน้าได้ไม่เท่าไหร่นะครับก็เดินได้ตามปกตินะฮะแต่จะเร่งสปีดยากแต่ว่า ปัญหานู่นนี่นั่นเข้ามาให้ต้องแก้ให้ต้องเคลียร์และให้ต้องจัดการนะฮะแล้วก็ผลลัพธ์ถือว่าน่าพอใจ การริเริ่มสิ่งใหม่ๆก็ถือว่าน่าพอใจนะฮะทำได้ดีครับ มุมดาวเกี่ยวข้องเรื่องของการเงินนะฮะระยะนี้ค่าใช้จ่ายคือบ้านและครอบครัวครับมันมีให้หมุนและให้ใช้ได้ตลอดเวลานะฮะ ข้อดีของค่าใช้จ่ายระยะนี้ฮะคือมันมีดวงเกี่ยวข้องกัน รายรับพิเศษ มีโอกาสได้เงินนะหรือแม้แต่ซื้อของได้ของที่ดีราคาพึงพอใจ ช่วงนี้การจัดการงานเชิงรุกดีเผื่อจำเป็นที่จะต้อง จัดการเรื่องงานหรือเรื่องเงินนะครับเผื่อต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญนะโอเคตัดสินใจได้หรือต้องคุยเรื่องสำคัญก็สามารถคุยได้ครับทีนี้มันมีดวงข้อหนึ่งใครค้าขายวันนี้ขายดีครับ ทำกำไรพิเศษได้นะฮะแต่สิ่งต้องระวังวันนี้นะฮะดาวพุธการเจรจาต่อรอง โคจรตำแหน่งอรินะครับ หมายถึงเราอาจจะเจอคนที่คุยยากหน่อย ต้องใจเย็นๆนะฮะหรือเจอคนที่คุยแล้วอารมณ์เสีย เราต้องหนักแน่นนะฮะอย่าไปทะเลาะต่อเถียงนะฮะมันพร้อมที่จะมีเรื่องได้ฮะถ้าการที่จะคุยกับใครเนี่ยบางทีการมีเรื่องอ่ะมันง่าย แต่การอดทนให้เรื่องมันผ่านไปโดยที่มันไม่เรื่องไม่มีเรื่องเนี่ยอันเนี้ย เป็นสิ่งที่เก่งกว่านะฮะฉะนั้นช่วงนี้พยายามเลี่ยงการมีปัญหากับใครเรื่องส่วนการสนทนานะเพราะบางทีมันจะมีวันนี้นะครับหรือในช่วงสัปดาห์นี้ครับ ช่วงนี้ครับ เรื่องของความรักคนที่โสดอยู่นะฮะช่วงนี้ดวงเด่นนะฮะ คุยกับใครคนรู้สึกดีชอบนะมีโอกาสคุยและสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องได้นะฮะส่วนคนที่ไม่คุยแฟนและดาวความรักช่วงนี้ดวงเสริมกันนะฮะ พึ่งพาไหว้วานได้ดาวคู่ครองเราคือดาวอังคารโคจรเล็งช่วงนี้ดวง แฟนเสริมดวงเรานะฮะก็ทำให้ มีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจมีเรื่องอะไรที่อึดอัดใจพอพึ่งพาในเรื่องต่างๆนานาได้ครับสุขภาพร่างกาย ร้อนในปวดหัวเจ็บคอฮะท่านเนียไวซอครับการปวดหลังคอบ่าไหล่ระวังกรดไหลย้อนนะฮะ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงวันนี้จะดื้อๆซนๆแก่นๆอยู่บ้างเล็กน้อยหรือมีเรื่องให้ เราเวียนหัวปวดหัวเล็กๆน้อยๆนะฮะฉะนั้นช่วงนี้พยายามมีเวลาดูแลใกล้ชิดลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงเพิ่มหน่อยนะฮะ รวมถึงเสน่ห์เสื้อผ้าเน้นสีเข้มใบหน้าเข้มหรือจัดเต็มได้นะครับ ช่วงนี้มันมีอาจจะมีการเดินทางระยะสั้นๆนะฮะหรือว่า มีดวงเรื่องของการริเริ่มสิ่งใหม่ๆนะฮะหรือว่ามีไอเดียที่ได้คิดทำอะไรใหม่ก็สามารถหยิบจับขยับขยายทำได้นะฮะ ต่อมาชาวราศีเมถุนครับกิจกรรมภารกิจเรื่องของงานเด่น เคลียร์แก้ปัญหาเรื่องสำคัญสำคัญได้บางทีเพื่อนๆครับ ระยะนี้นะ มันมีดวงเกี่ยวข้องเกี่ยวข้องกับคนนะฮะช่วงนี้จะเจอ คนขัดแข้งขัดขาขัดคออยู่บ้างเล็กน้อยนะครับสำคัญในระยะนี้ มุมดาวเด่นนะฮะเรื่องของการทำงานนะฮะการเดินทางนะฮะการแก้ปัญหาแต่ว่ามักจะมี ปัญหา อึดอัดหงุดหงิดหรือว่าไม่สะดวกหรือไม่ค่อยสบายก่อนแล้วค่อยแก้เกมได้ในเวลาต่อมาเสมอ ฉะนั้นถ้าวันนี้เพื่อนๆเจอเรื่องอะไรที่มันไม่สบอารมณ์หรือไม่สบายใจหรือว่ามีความขลุกขลักนี่คือเรื่องปกติ เพื่อนๆพยายาม แก้ไปเลยนะฮะเดี๋ยวแก้ได้หมดแก้ได้ไวนะฮะวันนี้อย่า มองว่าจะราบรื่น แต่ให้มองว่าวันนี้ผลลัพธ์ดีแล้วก็ผลลัพธ์สำเร็จ โอเคนะ แล้วก็ดาวเกี่ยวข้องกับสุขภาพร่างกายครับระยะนี้ระวังปวดหัวร้อนในเจ็บคอที่ในไวโซครับอาการปวดหลังคอบ่าไหล่กดไหลย้อน ดาวการเงินระยะนี้ นี่คือดาวพระจันทร์นะฮะโคจรเด่นนะครับโคจร อยู่ในตำแหน่งโชคลาภนะครับฉะนั้นช่วงนี้มีโอกาสที่จะมีโชคลาภหรือคุยเรื่องของผลประโยชน์ต่างๆสำเร็จ การทำธุรกรรมการทำนิติกรรม การทำ เอกสารสัญญาต่างๆนะฮะในวันนี้มีความคืบหน้านะฮะ คนช่วยเหลือดีนะฮะหรือมีคน take care ดูแลบางทีเราอาจจะ ไปคุยเรื่องสำคัญอะไรที่เกี่ยวกับผลประโยชน์เรื่องเงินทองนะฮะก็มีความคืบหน้าแล้วก็มีความสำเร็จนะครับ ช่วงดาวเกี่ยวกับการแก้ปัญหานะครับเพื่อนๆครับเผื่อเพื่อนๆมี ปัญหาอะไรที่ต้องแก้ต้องเคลียร์ไหว้วานให้ใครช่วยนะฮะหรือปรึกษาหารือกับคนที่รักเคารพและศรัทธาได้นะฮะ แล้วก็ใครค้าขายครับวันนี้จะจัดโปรโมชั่นทำกำไรพิเศษโอเคจัดไปครับมีเกณฑ์สำเร็จนะฮะเรื่องความรักครับระยะนี้ คนโสดระวังเจอคนที่มีคู่แฟนนะฮะช่วงนี้ต้องสแกนให้ดีส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วดาวความรักในช่วงนี้ดวงเด่น ดาวคู่ครองเราคือดาวพฤหัสโคจรได้ตำแหน่งเด่นคือตำแหน่งเงินทองเพราะว่าช่วงนี้ แฟนอาจจะช่วยเรื่องของเงินทอง ช่วยเรื่องการแก้ปัญหาช่วยเรื่องการเจรจาช่วยเรื่องอะไรที่มันแบบ ไม่ค่อยสบายใจนะฮะจะเคลียร์แล้วก็ทำให้ปัญหามันลุล่วง ได้ดีนะครับมีอะไรอยู่ใกล้ชิดแฟนได้นะฮะ วันนี้จะมีโปรเจกต์ใหม่ๆไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นเผื่อเพื่อนๆจะลงมือหรือจะหาข้อมูลอะไรที่เราอยากทำส่วนตัวงานอดิเรกเป็นพิเศษ ก็สามารถทำได้นะฮะอย่ามองแต่ชีวิตนี้คือแต่งงานมีเรื่องแต่งงานอย่างเดียวนะครับ บางทีเราจะต้องทำอะไรที่มันส่วนตัว หรือกิจกรรมอะไรงานอดิเรกเรานะฮะหรือจะหา ทางที่จะหารายได้ทางอื่นบ้างก็ดีนะฮะ สุขภาพร่างกายช่วงนี้ระวัง ร้อนในเจ็บคอนะฮะแล้วก็ปวดหัวครับท่านที่ยังไว้สวครับเตือนอย่างหนึ่งระวังกรดไหลย้อนนะฮะอาหารเป็นพิษหรือป่วยเพราะอาหาร ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้ดวงเสริมนะครับ มีเรื่องให้ชื่นใจมีเรื่องให้สบายใจหรืออย่างน้อยมีปรึกษาหารือช่วยเหลือบางครั้งอาจจะ เป็นเรื่องที่เขาอาจจะถ้าเขายังไม่แบบเติบโตพอนะฮะเขาก็จะเป็นกำลังใจให้กับเราเป็นอย่างดีนะฮะ เสน่ห์เสื้อผ้าเน้นทูโทนสองสีครับมวยให้เด่นใบหน้าเน้นความสบายตาเน้นความเป็นธรรมชาตินะครับ จบครับขอบคุณที่ติดตามนะครับมีความสุขมากนะฮะเป็นกำลังใจครับ สวัสดีครับ